อันนี้ก็คือ ต้นบักลิ้นจีนะครับพี่น้องต้นลิ้นจีครับนี่ ต้นลิ้นจี สั่งซื้อมานะครับจาก Lazada ครับ นี่ครับผม นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ จะ เอาไปปลูกไว้สวนครับนะพี่น้องเพื่อได้กินหน่วยนะครับเพื่อได้กินหน่วย ไปครับเตรียมตัวกันเดินทางไปปลูกกันครับเนี่ยก็จะมีปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกก็จะมีอุปกรณ์น้ำหยดไว้ด้วยนะครับ แล้วที่ไม้ไม้ไผ่กั้น วัวกั้นหมาต่างๆนะครับเพื่อมาให้มันทำลายของเรานะครับไปครับเดินทางกันครับผมพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับครูจันไหฟรีสไตล์ครับอยู่สวนนะครับผมนะครับพัฒนาพื้นที่กันต่อไปนะครับสำหรับอนาคตนะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาปลูกบักต้นบักลิ้นจีนะครับนะลิ้นจีอ่าเดี๋ยวจะทำการอย่างไรกับจังเพิงกันนะครับคลิปนี้วิธีลึกๆเริ่มนะครับว่าเขาปลูกวันที่เท่าไหร่ครับวันนี้ท้ายทำอยู่ที่วันที่สามพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับผมนะโอเคครับไปครับชม ที่นี่เขาก็ขุดหลุมนะครับผมพี่น้องขุดหลุมแล้วก็เอา เอาฝุ่นนะครับ ห้อยลงไปแล้วผมก็สี ผมก็สีส่งให้มันเข้ากันนะครับฝุ่นปุ๋ยคอกนะครับขุดหลุมให้หนากว้างไว้เพื่อให้หากมันเดินได้นะครับผมนะ ประมาณนั้นแหละครับเอาโอเคครับผม นี่เริ่มครับปลูกกันครับผมพี่น้องครับผมลงหลุมนะครับก็จะเอาต้นลิ้นจี่ลงหลุมแล้วนะครับขุดหลุมแล้วแหละครับนะ อ่าปลูก ต้นลิ้นจี่กันนะครับอ่ามาดูกันครับผม
เขาเอาแล้วแม่
อ่านี่ครับพี่น้อง ถอดออกถอดออก
มันเอาก็บ่ได้ให้เราบอกว่าว่าบ่ได้เขาบ่ให้ เพราะว่าเขาเอาแล้วแม่ตัวสิมาเอาอีหยังยามนี่มาแย่งเขาอย่างนั้น
อ่าเนี่ยครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะเอามันมาไล่นี่นะครับลายลายตั้งอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับต้นลิ้นจีนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ เอากะทำการปลูกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็น เป็นที่ระลึกไว้ว่าวันนี้นะครับวันที่สามพฤษภานะครับ สองห้าหกนะครับเป็นวันปลูกครับแล้วก็จะได้ผลผลิตมื้อใดนะครับกี่ปีนะครับนะ อ่านี่ผมก็จะ ไอ้ดินกบแล้วก็จะ <coughs> ล้อมรั้วนะครับฮะโอเคครับผมพี่น้องนะ มีคนไทยหายครับวันนี้ต้ากองบ่มีครับวันนี้ เอาน้ำครับไปหดก่อนครับหดให้มันสุ่มชื่นก่อนจังว่ากันใหม่อีกที่หนึ่งนะครับผม รดน้ำ น้ำดินเป็นดินทรายครับแต่ว่ามันสิซึมลงไปมันต้องหดได้หลาย นี่ละ ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวที่นี่จะล้อมรั้วอะไรมันนี่ ตอนนี้ต้นลิ้นจี่ของเราก็ล้อมรั้วเรียบร้อยครับผมพี่น้องก็ พอดีตัดไม้ไผ่ทิ่มไว้ก็เลยกากาไว้ว่ามันสิพอดีประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับครับพอดีครับใครอยู่บ่ได้ไปตัดอีกมื้อนี้ <laughs> แต่ก็เฮ็ดให้มันพอแหละครับนะขี้คร้านครับนะ เนี่ยครับล้อมไว้เพราะว่าเป็นทางผ่านของงัวนะครับเผื่อมันสูงมันใหญ่ขึ้นมาก็สิได้เหลือไว้นะครับ อ่าเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับก็ติดตั้งระบบน้ำหยดเรียบร้อยแล้วเทน้ำลงไปครับอ่ะโอเคครับเช้านี้ฟ้าวครับ <laughs> ไปหาเห็ดเวียกแนวอื่นกันครับสิพาเขา ไปเมืองนะครับมีธุระนะครับเขาเมืองก่อนนะครับนี่ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องเอา คลิปเอาละครับพี่น้องก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับนะนำมาฝากมาตอนกันพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ขอบคุณที่รับชมให้นะครับเดี๋ยวปิดหัวกันครับ ปิดหัวปิดหยังก่อนให้มันแล้วนะครับ หัวไม้ไผ่ครับว่าท่านได้เฮ็ดหยัง ได้พร้อมเอาโอเคครับคลิปนี้แค่นี้นะครับพี่น้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ